นี่เรากำลังจะไปวัดดอยเทพสมบูรณ์นะครับ หนองบัวลำภู นั่นไง ความโดดเด่นอยู่บนภูเขา
ว้าย
และริมทางก็จะเป็นพญานาคสีทองยาวตั้งแต่ปากทางเข้าจนถึงวัด เห็นไหม เอาถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่าย
เออ
ถ่ายคลิปเลย
ตกตกตก
ถ่ายคลิปเลย
หายไม่ได้อ่ะกล้องไม่รับ
<laughs> พญานาคยาวที่สุดในประเทศไทย ต้องมาดูที่นี่เลย วัดดอยเทพสมบูรณ์นะ
ทำไมถ่าย
น่าจะเป็นพญานาคที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและยาวที่สุดในโลกด้วยนะ สีทองนะครับ สีทองนี่ตระกูลอะไร ตระกูล
ตระกูลสี
ตระกูล ตระกูลสูงนะ ตระกูลเป็นตระกูลเจ้านะ ตระกูลสีทองนี่ ตระกูลสูงสุด แต่ต้องไปดูชื่อในตำราทีว่าชื่ออะไรนะ มันจะยาวมากนะ อ่า นี่ก็มายาวมาสิ้นสุดตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกพญานาคอีกชุดหนึ่งรับ รับ รับขึ้นไหน รับขึ้นภูเขาโน่นเหรอ ใช่ รับขึ้นไปทางโน้น เดี๋ยวเราจะไปกราบพุทธยันตีนะครับ พระพุทธยันตี
ว้า
ยืนโดดเด่นอยู่บนหน้าผา
ว สวย
นี่ก็จะมีพญานาคเดี๋ยวเราจะไปจอดรถตรงหลังวัดนะ นี่โอ้ยให้ระวังหมาด้วย เขาบอกว่ามีหมา บอกให้ระวังหมาด้วย หมาแม่ลูกอ่อนนะ
อุ้ยนั่นไง ลูกหมา น่ารักมากเลย
นี่เรามากับนักท่องเที่ยวสาวอีกสองคนนะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระพุทธยันตรีกันนะครับ อยู่บนวัด อันนี้ก็จะเป็นวัดนะ วัด วัดดอยเทพสมบูรณ์ เอามาเร็วๆนักท่องเที่ยว
ไปเร็วนะท่องเที่ยว
เร็วๆนักท่องเที่ยว อย่านักท่องเที่ยวอย่าวิ่งลูก หมา
หมากลัว
โอ้สวยงามมากนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวคอยลงมาถ่ายรูปทีหลังนะ นี่ฮะ สำนักงาน มูลนิธิพระพุทธยันตรี
ขอเหรียญหน่อย
นะ ฮะ
โยน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลูกเดี๋ยวลงมาขึ้นไปข้างบนก่อน
เอ็มปาขึ้นไปครับ
ไป
ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
ใครใครจะขึ้นข้างไหน
คุณมานี่
ขึ้นบันไดหรือจะเดิน อ่าก็จะมีทางบันไดซ้ายขวาตรงกลางก็จะเป็นทางเรียบนะ โอ้พญานาคเยอะมาก
ว้าว พญานาคน้ำก็หก
อืม นี่ นักท่องเที่ยวมาเปิดวัด พระยังไม่ได้ฉันเลย นักท่องเที่ยวมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวด้านบน
ออกกำลังกายยามเช้า
อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินกลางๆมั่ง
เปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อ
ตรงนี้ยิ่งจะไหลลงไป
อ๋อนี่เรามาถึงด้าน ด้าน บนขององค์พระแล้วนะ ก็จะเกิดอาการเมื่อยขานิดๆนะ โอ้นักท่องเที่ยวคนนี้แข็งแรงมาก วิ่งขึ้นเลย
ว้าวมีพระนั่งกับพระเยิน มีคน
อืม
ก็มีคนมาเหมือนกัน
ใช่ หนูว่ามีคนมาก่อนเราอีก
มีที่เก็บกระดูกด้วย
เดี๋ยวเราไป ด้านหน้ากันนะ นี่เรามาถึงแล้ว
หมาน้อยทำอะไร
โอ้พระองค์ใหญ่มากนี่ฮะ พุทธยันตีอันนี้ก็ เดี๋ยวไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อนนะ
แต่ท้าก่อนนะ
อ่าแล้วนี่เราก็สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้น ไปถึงจุดชมวิวกันเลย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 
สวยไหม มีพระยืนด้วย
แต่หนูยังไม่เกิด
อยู่บนยอดเขา สูงมาก
นั่นไงให้นั่นไง
มีทางได้ด้วย
นี่ไงลูกดูวิวดิลูกน่ะน่ะ
นี่วิวสวยไหม
วิวเมืองวิวเมือง โอ้โห เมืองหรือ
สวยแม่กินข้าวกับอะไร
เมืองหรือป่า
อ้าว
นี่
หมอกลง
พระยืน
โอ้นี่พระพระพุทธยันตี
แต่ต้น ถ่ายรูปก่อนเด้อ
พระพุทธยันตี
หนาวอยู่บนยอด
มาลูกมาไหว้พระตรงนี้ก่อน ไหว้พระตรงนี้ด้วย
ไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ พ่อพามาอย่างเดียว
เอ้ยจ้ะ
จุด
มาไหว้พระก่อนลูกไหว้พระก่อน
นี่ ไหว้พระ เออจือ โอ้ my god อุ่นทำดีๆ เดี๋ยวก็บาป โบน
นี่มี พระพุทธ ปาง นาคปกด้วยนะ พระประจำวันเสาร์ ก็น่าจะสันนิษฐานว่าเจ้าอาวาสอาจจะ เกิดวันเสาร์นะครับ ก็เลยทำเป็น
มันตีค้อน
ปางวันเสาร์ นะ
ตีได้เหรอ